อยากแต่งกันชนหน้าออฟโรดแต่ไม่อยากถอดกันชนเดิม แวะมาดูกันชนหน้า B-Bar ของ LWN4x4 ก่อนได้ค่ะ ติดตั้งรถ Ford Ranger 2012-2021 ติดตั้งง่ายไม่ต้องดัดแปลงตัวรถ เราไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกคลายน็อตออกทุกตัวเพื่อเอาชิ้นยางด้านใต้ออกก่อนนะคะ รถฟอร์ดจะพิเศษตรงที่คัสซีด้านซ้ายขวานั้นต่างกัน ให้นำขาเสริมไปวางทาบตรงคัสซีด้านฝั่งคนขับและยึดด้วยสาแหรกค่ะ เสร็จแล้วล็อกให้แน่นด้วยแหวนและน็อตตัวเมียไซส์3/8ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนำกันชนหน้าขึ้นทาบกับตัวรถเลยค่ะ ในกรณีที่รถมีเซ็นเซอร์หน้าเราจะถอดเซ็นเซอร์หน้าจากรถเดิมเข้ามาใส่ในกันชนตัวนี้นะคะ คัสซีด้านฝั่งคนขับให้นำน็อต M12 คูณ 32 ตัวมาล็อกขากันชนเข้ากับขาเสริมค่ะ และบริเวณด้านบนของคัสซีจะมีรูอยู่รูนึงค่ะ ให้นำน็อต M12 คูณ 90 1 ตัวล็อกเข้าไปเลยค่ะ คัสซีด้านฝั่งซ้ายให้ใช้น็อต M12 คูณ 32 ตัวล็อกขากันชนเข้าไปในหูรากเลยค่ะ โดยใช้แหวนตัวใหญ่และน็อตตัวเมียสีดำเป็นตัวช่วยประคองและยึดอีกด้านหนึ่ง จากนั้นใช้น็อต M12 คูณ 91 ตัวยึดด้านบนค่ะ เสร็จสิ้นเรียบร้อยงานติดตั้งกันชนหน้า B-Bar Ford Ranger 2012-2021 เรียบหรูทันสมัยและสวยโดดเด่นกว่าใครด้วยสี Two-Tone Black Silver มั่นใจคุณภาพ LWN ได้ค่ะ